น้ำขวดหนึ่งค่ะ เฮ้ย นายมากินก๋วยเตี๋ยวฉันได้ไงเนี่ยนี่มันก๋วยเตี๋ยวฉันนะ หืม คายออกมาตรงนี้เลยคายออกมาคายออกมา นาย อุ้ย ตายแล้ว นายนาย ทำไงดีวะเนี่ย คุณคะเรียกรถพยาบาลให้ทีค่ะ นายนาย นิดนาย นาย
สมองของแฟนคุณนะคะขาดออกซิเจนชั่วขณะทำให้เกิดภาวะความจำเสื่อมชั่วคราวช่วงเนี้ยคุณต้องดูแลแฟนคุณหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะความทรงจำอาจจะไม่กลับมาอีกค่ะยังไงเดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะคะ
เปล่านะคะ เราไม่ใช่แฟนกัน นี่นาย ทำไมไม่บอกหมอไปฮะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันอะ โอ๊ย หัวจะปวด แล้วนี่นายจำบ้านตัวเองได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปส่ง แล้วฉันจะทำไงดีล่ะทีเนี้ย เอางี้ อ่ะนายเอาเงินฉันไปหมดเลยฉันให้หมดเลยแล้วเราก็แยกย้ายกันโอเคไหม ไป
อย่าทิ้งผมไปเลยนะครับ คือผมไม่อยากอยู่คนเดียวคุณช่วยพาผมไปด้วยนะ นะนะนะ
ถือซะว่าวันนี้เป็นโชคร้ายของฉันละกันที่ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบเนี้ย เลี้ยงตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลยนี่ฉันต้องมาเลี้ยงนายอีกคนเหรอเนี่ย เอ้าไปไหนอะ รอด้วยดิ นาย
น่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ นายอยากกินเหรอ หยิบเอาอันหนึ่งสิ เท่าไหร่คะ
หกสิบบาทค่ะ
ฮะหกสิบเลยเหรอ
ค่ะ
คืนเขา เฮ้ย ลดได้ไหมคะ
หกสิบบาทจ้า ขอบคุณจ้า
นี่นายรู้ไหมไอติมที่นายกินอยู่อ่ะฉันซื้อข้าวกินได้ตั้งสองมื้อเลยนะ ไอติมอะไรวะโคตรจะแพงเลย
เย็นสบาย
นี่นาย ยังมีหน้ามาเปิดพัดลมฉันอีกเหรอไม่รู้เหรอว่าค่าไฟมันแพงแค่ไหนอ่ะปิดเดี๋ยวนี้เลย อ่ะใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน
เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว ถ้าปล่อยให้ร่างกายร้อนเกินไปอาจจะเกิดผลเสียกับระบบประสาทแล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้เลยนะ อาจจะเกิดโรคร้ายแรงได้เลยนะ
โอ๊ยพอพออยากเปิดก็เปิดเลย อ่ะ นายกินขนมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้กิน แล้วก็รออยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนเด็ดขาด เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน เฮ้ย หมดอายุจริงด้วยอ่ะ
โตป่านนี้แล้ว ไม่รอบคอบเอาซะเลย
นายก็คายออกมาดิ
คายไงอะกลืนไปหมดแล้ว
โอ๊ย โห นี่นายกินแล้วก็ทิ้งให้มันดีๆหน่อยดิ
ขี้บ่นจังเลยนะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
ไปไหนอะเดี๋ยวก่อนดิ
ค่ะ
คุณเฮดครับ คุณเฮดครับ นี่เป็นรายชื่อของพนักงานใหม่ คุณเฮดอยากได้ใครบ้างครับ คุณเฮดเลือกได้เลยนะครับ
เรื่องแค่นี้ไม่ต้องให้ถึงมือผมหรอกครับ ให้หัวหน้าฝ่ายบุคคลจัดการเองได้เลย
ครับ
โอ้โห ปวดหัวโอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้
นาย นาย เป็นไรหรือเปล่า นาย
เธอคนนี้เองเหรอที่ช่วยผมไว้
ไหวไหมลุกไหวไหม มา ลุกขึ้น
ไม่เป็นไรแล้วแหละ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว นี่ฉันมีข่าวดีจะบอกนายด้วยพรุ่งนี้ฉันได้ไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทมายโพนี่สตูดิโอแล้วนะ
นั่นมันบริษัทของผมนี่นะ
เนี่ยถ้าฉันได้งานที่นี่นะฉันมีเงินซื้อไอติมให้นายกินทุกวันเลยแท็กมือหน่อยวัยรุ่น เอ้ย
คุณเฮดครับนี่คุณหายไปไหนมา ผมติดต่อคุณไม่ได้เลย ตามหาคุณจนทั่วก็ไม่เจอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็กลับแล้ว
ให้ผมไปรับไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องฝากจัดการเรื่องนึงให้หน่อยสิ
ได้ครับคุณเฮดคุณเฮดว่ามาเลยครับ
เชิญนั่งรอสัมภาษณ์ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาตรการของบริษัทนี้อ่ะเป็นแบบนี้แล้วเหรอ ปล่อยให้คนแบบเนี้ยเข้ามาสัมภาษณ์ได้ไง
นั่นน่ะสิ นี่แต่งตัวมาสัมภาษณ์งาน หรือว่าแต่งตัวมาเป็นแม่บ้านกันแน่จ๊ะ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวซะเลย
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
หนังมันนอก รีบกลับไปหน่อยนะ ที่ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเธอ กลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนู่นไป
คนที่ต้องออกไปอ่ะคือเธอต่างหากล่ะ
นี่นาย
คุณเฮด เป็นไปได้ยังไงอ่ะไหนข่าวบอกว่าคุณเฮดหายตัวไป
คุณอาร์ตเดี๋ยวนี้บริษัทเรามีมาตรฐานต่ำขนาดนี้เลยเหรอครับ คนที่พูดจาดูถูกคนอื่น มีสิทธิ์มาสัมภาษณ์ที่นี่ด้วยเหรอครับ
นี่ คุณว่าพวกเราเหรอคะ
ผมก็แค่พูดลอยๆใครอยากรับก็รับไป
ประตูอยู่ทางด้านนู้นครับคุณผู้หญิง เชิญ
เชิญ
นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาคุณครับคุณคุณ คุณเห็นเงินหล่นอยู่แถวนี้บ้างไหมครับ
เออไม่เห็นนะคะถ้าจะเห็นเงินคุณฉันคงเอาไปคืนแล้วล่ะค่ะ
ก็จริงนะครับ สงสัยผมอาจจะไม่ได้เอามาหรือไม่ก็ลืมไว้ในรถถ้ายังไงก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ นี่นี่นี่พวกอ่อนดูนี่สิ ลูกค้าให้ทิปฉันมา
โอ้โห โชคดีจังเลยอ่ะแบ่งมั้งดิ
นี่มันของฉัน
เงินพวกนั้นเป็นทิปที่ได้จากการขายข้าวแค่จานเดียวเนี่ยนะ มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่า
ทำไมอิจฉาฉันละสิเพราะว่าแกไม่เคยได้ทิปจากลูกค้าเลย
อุ๊ยมีคนอิจฉารุ่นพี่ว่ะ
ฉันไม่ได้อิจฉาพวกพี่นะคะแต่แค่รู้สึกแปลกๆอะ เอ๊ะนั่นลูกค้า ฉันไปรับลูกค้าก่อนนะ
จะรีบไปไหน ไหนบอกว่ารู้สึกแปลกๆไง พอลูกค้ามา รีบไปรับเลยนะ
อยากได้ทิปละสิ แต่เสียใจนะจ๊ะหนู ลูกค้าคนนั้นฉันจะรับเองส่วนแกไปทำอย่างอื่นซะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
เอา ต้มยำ กุ้งน้ำข้นครับ
เอ่อ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืม ต้มยำกุ้ง ไม่เอาแล้วครับ เอา ข้าวไข่เจียว แทนครับ
เอ่อ รับอย่างอื่นด้วยไหมคะ
เดี๋ยว นี้ ข้าวของอะไร ก็ก็แพงนะครับ ขอ กาแฟละกันครับ อ๋อ ข้าวไข่เจียว เมื่อกี้เอา ใส่ ห่อกลับบ้าน
ค่ะ
เป็นไงบ้างแก ลูกค้าสั่งเยอะไหม
สั่งแค่ไข่เจียวกับกาแฟเองอะเสียเวลา รู้งี้ให้นางปุยฝ้ายออกไปดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าลูกค้ามันสั่งน้อยอ่ะ แกก็ชาร์จราคามาหนักๆสิ
จริงด้วย ฉลาดใจกะ
อย่างโง่สิ
นี่ค่ะ อาหารแล้วก็ส่วนนี้บิลค่ะ
คุณครับ ผมว่า บินนี้มันไม่ถูกต้องแล้วครับ ราคาไม่เห็นเหมือนในเมนูเลย
ก็คุณสั่งกลับบ้านนี่คะ มันก็ต้องมีค่ากล่อง แล้วก็ service charge อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห นี่มันไม่แฟร์กับลูกค้าเลยนะครับ
ก็มันเป็นกฎของทางร้านนี่คะ ทำไมคะ จะไม่จ่ายเหรอ ขอบคุณนะคะ คุณ เอ่อคุณคะ คุณ คุณ
อะไรล่ะครับ
คุณลืมกระเป๋าอะค่ะ
ขอบคุณนะครับ เฮ้ย เงินในกระเป๋าผมหาย
เออ คุณมาบอกฉันทำไมอะ ฉันจะไปรู้เหรอ ก็เห็นคุณวางเอาไว้ ฉันก็รีบเอามาคืนคุณเลยเนี่ย
เหรอครับ
ค่ะ นี่เห็นอะไรกันไหมจ๊ะ ฉันได้ติปด้วยนะ ได้เยอะด้วย
เก่งมากน้ำเพชร แกนี่เรียนรู้ไวตลอดเลยนะ สมแล้วที่เป็นเด็กปั้นของฉัน นี่ปุยฝ้าย ถ้าแกอยากได้แบบพวกเราอ่ะ ก็หัดฉลาดแกมโกงบ้างนะ จะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อยฟรีๆวันๆ
ฉันทำแบบพวกพี่ไม่ได้หรอกนะ ฉันว่ามันไม่ดีอ่ะ
นี่แกด่าพวกฉันเหรอ
หลายครั้งแล้วนะ ตบสักหน่อยดีไหม
เอาเลยเดี๋ยวฉันล็อกแขนมันเอง
นี่ เสียงดังอะไรกันเนี่ย
เออไม่มีอะไรค่ะ พวกเราแค่เล่นกันเฉย
ใช่ค่ะ
เลิกเล่น แล้วไปตั้งใจทำงานได้แล้ว เพราะว่าวันนี้เจ้าของร้านจะเข้ามา ทุกอย่างต้องเรียบร้อย เข้าใจไหม
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
ๆ ได้เลยค่ะ
อะไรวะนั่น เอาจริงดิ สภาพแบบนี้นี่นะ จะมานั่งในร้านอาหาร
อี สกปรกอ่ะ ฉันคนนึงแหละไม่ไปรับหรอก
ฉันก็เหมือนกัน เหม็น
เออเดี๋ยวฉันไปเองค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องการรับอะไรดีคะ
สวัสดีฮะ
ต้องการดูเมนูหรือให้ฉันช่วยแนะนำไหมคะ
เอ่อ เอากาแฟแค่แก้วเดียวเดียวครับไม่มีตังค์จ่ายแต่กาแฟ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ เค้กกับกาแฟได้แล้วนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
อ่าคุณครับ ผมสั่งแต่กาแฟ เค้กใช่ของผมผมจ่ายได้แต่กาแฟ
ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าเค้กนะคะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้คุณเองค่ะ ทานได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ผมจ่ายค่าแฟให้คุณดีกว่า อันนี้ค่ากาแฟ อันนี้ผมให้ติปคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมเอาสิเอาเถอะเอาเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณคะ คุณคะ คุณลืมเงินไว้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ นี่เงินเก็บทั้งชีวิตของผมเลยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เงินเนี่ยเป็นของคุณ ฉันเจอฉันก็ต้องมาคืนสิคะ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
พวกเธอทั้งสามคนมาหาพี่หน่อยสิ พี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ต่อไปเนี้ย พี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการสาขานี้แล้วนะ พี่จะย้ายไปประจำที่สาขาอื่น
เออพี่เยลลี่อย่าไปเลยนะคะ
ไม่ได้หรอกจ้ะ พอพี่ย้ายไปแล้ว นั่นแปลว่าตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ว่าง แล้วหนึ่งในพวกเธอจะได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการแทนพี่ แต่ว่าเจ้าของร้านเขาเลือกไว้แล้วแหละว่าจะเป็นใคร แล้ววันนี้เขาก็ได้เข้ามาดูการทำงานของพวกเธอแล้วด้วย
เข้ามาแล้วเหรอคะคุณเยลลี่ พวกเราไม่มีใครเห็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่เห็นใครสังเกตการณ์สักคนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ไอ้สกปรกนี่ เข้ามาในร้านได้ไง
เฟอร์ กล้าพูดแบบนี้กับคุณอาร์ตได้ไง นี่คุณอาร์ตเขาเป็นเจ้าของร้านนี้นะ
คุณเฟอร์ คุณน้ำเพชร คุณสองคนเป็นพนักงานที่ให้บริการที่แย่มากๆ ทั้งเรื่องการปฏิบัติต่อลูกค้าเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ทั้งเรื่องคิดเงินเกินกว่าราคาที่เป็นจริง แล้วยังเก็บเงินที่ผมทำหล่น เอาไปเป็นของตัวเองอีก ส่วนคุณ คุณปุยฝ้าย คุณเป็นพนักงานที่ดีมาก ผมเลือกให้คุณเป็นผู้จัดการคนใหม่ของสาขานี้คนต่อไป
จริงเหรอคะ
แล้วคุณสองคน ผมให้ทำงานแค่วันนี้เป็นวันสุดท้าย
จะไล่ฉันออกงั้นเหรอ คิดว่าฉันแคร์เหรอ
เดี๋ยวก่อน คืนเงินของผมมาด้วย
เออ คุณอาร์ตคะ นี่เงินของคุณค่ะ คือ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษค่ะ ที่ทำแบบนั้น ครอบครัวฉันติดหนี้ ถ้าไล่ฉันออกตอนนี้ ทั้งฉันแล้วก็ครอบครัว ต้องลำบากแน่ๆเลยค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ผมจะไม่เป็นคนตัดสินใจ แต่ผมจะให้ผู้จัดการคนใหม่ เป็นคนตัดสินคุณ
ถ้างั้นฉันจะ ให้พี่ทำงานที่นี่ต่อก็ได้ค่ะ แต่จะเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ความซื่อสัตย์อะไรมากเลย เช่น ล้างห้องน้ำล้างจานเก็บโต๊ะพี่ว่าไงคะ
เออ ก็ได้ค่ะ ให้ฉันทำอะไรก็ได้ ขอแค่ได้อยู่ที่นี่ต่อ
ยินดีด้วยนะครับคุณปุยฝ้าย หวังว่าคุณจะรักษาความซื่อสัตย์และรักษาการบริการที่ดีแบบนี้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไรของแกเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอะ
ผมไม่ทันได้มองครับต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่
เฮด เฮดนี่น้องทำอะไรของน้องเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังหาเงินด้วยตัวเองอยู่นะครับ ผมจะไม่พึ่งพี่เด็ดขาดผมจะหาเงินด้วยตัวของผมเอง
นี่พี่ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังจะพิสูจน์ตัวเองให้เยลลี่เขาได้เห็นครับว่าผมไม่ใช่คนรวยไร้ความสามารถที่คอยเอาแต่จะหวังพึ่งพี่แล้วก็ใช้เงินที่บ้านไปวันๆ
พี่อยากจะรู้จักเยลลี่ของน้องแล้วสิ ว่าเขาเป็นใคร ทำไมทำให้น้องชายพี่ขยันเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้ นี่ ถ้าจีบติดแล้วอ่ะอย่าลืมพามาแนะนำให้พี่รู้จักนะ
ได้เลยครับพี่ส้มรับรองว่าถ้าพี่ได้เห็นเยลลี่พี่ต้องชอบเขาแน่ๆอุ๊ยออเดอร์อีกแอปหนึ่งมาแล้วงั้นผมขอไปส่งของก่อนนะครับพี่ ผมไปก่อนนะครับพี่
รีบไปเถอะ
เยลลี่ ไองานแบบเนี้ย ให้คนอื่นเขาทำไปเถอะ คุณไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่า เดี๋ยวมือสวยๆของคุณน่ะ มันจะเปื้อนเอาซะเปล่าๆ
คุณอาร์ตคะเดิมทีงานพวกเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าคนอื่นเขาเห็นเข้า เขาจะเข้าใจผิดเอาค่ะ ฉันไม่อยากมีปัญหานะคะ
ปัญหานะมันไม่มีหรอกครับเพราะว่าน้องชายของผมเขาเป็นถึงผู้จัดการใหญ่โตของที่นี่ และอินหน้าไหนล่ะครับ จะกล้ามีปัญหาผม คุณว่าจริงไหม
คุณอาร์ตคะ คุณก็รู้นี่ว่าเยลลี่มีแฟนถึงระดับลูกเศรษฐีเลยนะคะ ต่างกับคุณที่เป็นพนักงานธรรมดา ฉันว่าคุณอย่ายุ่งกับเยลลี่เลยดีกว่าค่ะ
เศรษฐีเหรอ คลิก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 
ใช่ค่ะ บางวันจะเห็นหอบดอกไม้ช่อโตมาให้ถึงที่ทำงานเลยนะคะ และฉันก็เห็นอยู่บ่อยๆว่ามารับมาส่งกันที่หน้าบริษัท เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นพ่อหนุ่มคนที่ตามจีบเธออะมาเลยนะ หรือว่าเขาเบื่อเธอแล้วอะเยลลี่ อืมลืมไปเลย ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายสักหน่อย
คลิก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 
ที่จะมีผู้ชายเพียบพร้อมคนไหนมาหลงรักผู้หญิงธรรมดาธรรมดากันล่ะจริงไหม เยลลี่เธอควรสำเนียกตัวเองนะว่าเหมาะสมกับเขาหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะเห็นเธอเป็นดอกไม้ริมทางเอามาเด็ดดมแล้วก็ทิ้งอ่ะ
คลิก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 
อาหารมาส่งแล้วครับ
เอ๊ะเยลลี่ นี่ใช่พ่อหนุ่มลูกเศรษฐีที่มาตามจีบเธอไม่ใช่หรอทำไมวันนี้มาส่งอาหารล่ะหรือว่ามันจะหลอกเธอว่ามันรวย
เฮด คุณรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่เนี่ย
ผมผมผมไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
แล้ว นี่คุณมาส่งอาหารเหรอคะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ จะรีบไปไหนเล่าไบเกอร์บอย ฉันได้ยินมาว่าแก จีบนางฟ้าของฉันเหรอวะ
ที่ผ่านมาคงเช่าชุดมาสิ แต่งตัวซะดีเลยเอาฉันมองแทบไม่ออกที่แท้ แกมก็แค่คนจนๆคนหนึ่งไม่แปลกใจเลยที่มาชอบเยลลี่อ่ะ เหมาะสมกันดี
เฮด นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมคุณถึง
ผมก็แค่อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่ใช่แค่ลูกเศรษฐี ที่คอยจะใช้เงินที่บ้านไปวันๆก็เท่านั้นเอง
คลิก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  บราโวแกนี่เล่นละครเก่งนะ น่าจะมาอยู่ช่องไมโพนี่ <laughs> นี่เยลลี่ คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณจะอยู่กับไอ้กระจอกนี่ไปตลอดชีวิตอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกคุณไงว่าน้องชายผมอ่ะ เขาเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่แล้วถ้าคุณ กับผมนี่เข้ากันปั๊บนี่คบกันเป็นไง คุณคิดดูอนาคตของคุณมันจะเจริญรุ่งเรืองขนาดไหน เผลอๆนะ คุณจะสุขสบายไปทั้งชีวิตเลย
เอามือออกไปจากแฟนผมด้วยนะครับ
ทำไมมีปัญหาเหรอฮะ นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะไบเกอร์บอย ว่าลักษณะแกเนี่ยหัวจดเท้าอ่ะ ไม่มีอะไรคู่ควรกับนางฟ้าของฉันเลยไอ้หมาวัด เห่าอยู่ในวัดอ่ะดีละ ถ้ามีเวลานะ กลับไปบ้านนะเปิดห้องน้ำนี่เอาน้ำตักใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองด้วย ใจไหม โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮดพอเถอะนะคะ
เจ็บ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  โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  แกกล้าทำกับฉันเหรอเฮ้ย ฉันฟ้องแกแน่
เอาสิครับฟ้องเลย ผมไม่กลัวหรอก
อะไรกันเนี่ยทำไมห้องประชุมเละเทะไปหมดเนี่ย
คืองี้ครับ ไอเนี่ยครับไอ biker boy เนี่ยมันไม่ได้แค่มาส่งอาหารนะครับมันเข้ามาก่อความวุ่นวายในออฟฟิศเราเนี่ยครับไม่จบแค่นั้นนะครับเป็นแค่เด็กส่งอาหารมันยังลวนลามพนักงานผู้หญิงในบริษัทเราด้วย แถมมันยังทำร้ายผมอีกแต่ผมป้องกันตัวนะครับคุณเนยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณส้มไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจัดการมันแน่ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณอาร์ต หยุดพูดอะไรที่มันไร้สาระได้แล้วค่ะ
คุณเนยเป็นไรเหรอครับ
พี่ส้มผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะครับไอ้ผู้ชายคนนี้ต่างหากที่มันเข้ามาลวนลามเยลลี่ก่อนอ่ะ
ไม่ทำอะไรเมื่อกี้ พี่ส้ม น้อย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 กล้าเรียกคุณส้มมาพี่ส้มอ่ะแกนี่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่รปภรปภ เอาไอ้นี่ออกไป
พอได้แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นกับตาว่าคุณสาดน้ำใส่น้องชายฉัน หรือว่าฉันตาฝาดอย่างนั้นเหรอ
ตัง พูดอะไรสักอย่างสิวะฉันพี่กันด้วย
ช่วยอะไรอ่ะผมไม่รู้จักคุณ
พี่ส้มครับผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าบริษัทของเรา มีเด็กเส้นในที่ทำงานด้วย
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมไม่รู้จักเขาเลยคุณเฮดคุณส้มเรื่องเนี้ยผมไม่เกี่ยวแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตังฉันพี่กันไงฉันคลอดออกมาจากที่เดียวกับแกเลยนะแค่ฉันออกมาก่อนอ่ะพี่แก
ผมไม่มีพี่นิสัยแย่ๆแบบคุณ ในฐานะ ที่ผมเป็นผู้จัดการที่นี่ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนในบริษัทนี้ทั้งนั้นคุณต้องเชื่อใจผมนะครับคุณส้ม
นี่แกหลอกพวกเราเหรอไหนบอกว่าเป็นพี่ชายของผู้จัดการไง ที่แท้ก็แอบอ้างไปทั่วทำตัวใหญ่ทำตัวกลางที่ไหนได้เขาไม่รู้จักชื่อแกด้วยซ้ำ
พอได้ละ ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ฉันรับผิดชอบเองค่ะ
พี่ส้มครับเรื่องทั้งหมดเนี้ยเยลลี่เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับผมเองต่างหากที่เป็นคนก่อเรื่องขึ้นมาผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองครับ
คุณส้มคะฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ
พวกเธอพอได้ละ พวกเธอไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น คุณต่างหากจะรับผิดชอบยังไง คุณสาดน้ำใส่น้องชายฉันนี่
รับผิดชอบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมรับผิดชอบเองครับ นี่ครับ ผมรับผิดชอบแล้วครับ
แค่นี้มันไม่พอหรอกนะ ฉันว่ามันยังน้อยไป ฉันว่า คุณไม่เหมาะกับบริษัทฉันแล้วล่ะ ตัง
ครับ คุณส้ม คุณส้ม เดี๋ยวผมไปเติมน้ำราดเพิ่ม
นี่เลย
คุณส้ม
มา
คุณส้ม
เฮด คนนี้เหรอ เยลลี่ของน้องอะ
ใช่ครับ